อันนี้เจ้าภาพของดิฉันเองค่ะ ขอพรได้นะคะทุกคน อันนี้คือสามเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่ามีอยู่3องค์นะ ขอพรได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคน เหงื่ออีฉันก็ไหลมากเลย เพราะว่าอีฉันไปเดินมาเมื่อกี้นี้ก็จะตากฝนนะคะ กลับเข้ามาในแอร์ก็มาอยู่ในแอร์ก็จะร้อนนิดนึง ฮ่าฮ่าฮ่าคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอพรได้เลย ตอนนี้เขามี สวดมนต์เดี๋ยวก่อนนะ เป็นวันเกิดของหมอเทวดานะคะ วันนี้เขาก็มีงานเล็ก ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> อันนี้เจ้าภาพของอีฉันเอง เจ้าภาพของอีฉันเองค่ะ เราอยู่ที่วัดมังกรนะ ให้ดูข้างบนค่ะทุกคน เหมือนเราอยู่เมืองจีนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนเราเดินในเมืองจีนอ่ะ มีไฟเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาออกไปดูตรงแปะยิ้มนะคะ ตรงที่ดิฉันบอกนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ที่อีฉันองค์ที่อีฉันเรียกว่าแปะยิ้มก็คือองค์นี้นะคะ ทุกคน นี่คือองค์นี้ค่ะ องค์นี้คือองค์ที่ดิฉันเรียกว่าแปะยิ้มนะคะสำหรับตัวอีฉันนะคะ แต่ว่าท่านก็จะมีชื่อว่า เล็กโพสัตว์ใช่ไหม พระเมตไตรโพธิสัตว์ค่ะ ชื่อของท่านก็จะเป็นนี่แหละค่ะ พระเมตไตรโพธิสัตว์นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวอีฉันเองและอีฉันก็จะเรียกว่า แปะยิ้มนะคะ ไม่ดราม่านะ อีฉันเรียกอย่างนี้ เวลาอีฉันขอพร อีฉันก็จะยกมือขึ้น อีฉันก็จะบอกว่า แปะยิ้มขา วันนี้ลูกมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเรียกแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ยักษ์นะคะทุกคน น่าจะเป็น4ทิศเลยไหม นี่ ตอนนี้ที่เราถ่ายได้เพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะคะทุกคน เราก็ นี่เราอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะ คือคนยังไม่เยอะเราก็จะแบบนิดนึงได้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้จะพาให้ดูชื่อ มองเห็นไหมคะทุกคนชื่อ อันนี้ก็คือพี่ยักษ์ อะไรนะกวางมักเทียน ห่วงใช่ไหมห่วงใช่ไหมท้าววิรูปักษ์ ราชาแห่งนาค ปกครองทิศตะวันตกนะคะทุกคนงั้นเราเริ่มจากทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ สิงเจียง เทียนอ้วง ท้าววิรูหกราชาแห่งกุมภัณฑ์ปกครองทิศใต้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชีกกเทียนหวง ท้าวอะไรนะฐานสัก ราชาแห่ง คนธรรม ปกครองทิศตะวันออกนะคะทุกคน อันนี้คือทิศตะวันออกนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็ ต่อบุ่งเทียนอ่วงท้าวเวสสุวรรณราชาแห่งยักษ์และภูตผีปกครองทิศเหนือนะคะทุกคนปกครองทิศเหนือค่ะ ปกครองทิศเหนือนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ วันนี้เราก็พามาเดินข้างในเนาะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะออกไปทำหน้าที่ของเราแล้วนะ โอ้เราก็จะทำหน้าที่ของเราแล้ว คลิปนี้ไปก่อนนะคะ มาส่งความมูความปังให้กับ คนที่ นับถือ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สายมูของคนจีนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นำมาฝากเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีทุกๆท่านจ้า วันนี้เราถ่ายกล้องหน้าเด้อ เราไม่ได้ถ่ายกล้องหลังไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักทุกคนเลย